สวนทุเรียนฮักนะสวนทุเรียนภูลังกาบึงโขงหลงค่ะ หลังจากที่อัปเดต เอ้ยหลังจากที่บ่ได้อัปเดตมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่สอนปลูกเนาะตั้งแต่ตอนปลูกละค่ะก็ผ่านมาก็ได้7 ปีแล้วค่ะทางเฮาก็มีภาระต้องทำหลายอย่างเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะปีนี้7 ปีค่ะต้นเพิ่นก็สิประมาณนี้ ต้นเพิ่นประมาณนี้ปีกายนี่หันออกลูกแล้วจ้ะแต่ปีนี้มันแล้งหลายก็เลยบ่เอาก็เลยเอาออกเอาเพิ่นออกค่ะก็เลย มาอัปเดตเด้อค่ะเด้อบักทุเรียนปีที่แล้วนี่ก็ได้ตัน7ค่ะปีที่แล้วก็ว่าเฮาบ่ได้เอาดอกเพิ่นยังเป็นเองเพราะว่าเฮาก็มือใหม่ค่ะเฮ็ดก็บ่ค่อยเก่งปานใด ปีนี้มันแล้งมันแห้งแล้งหลายก็เลยเหลือไว้ประมาณนี้แหละค่ะบ่ได้เอาไว้หลายต้น ก็เลยสิเอาไว้ถ่าซิม แต่ก็แซ่บๆเด้อค่ะสวนทุเรียนเฮาสวนทุเรียนฮักนะสวนทุเรียนภูลังกาบึงโขงหลงค่ะ สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อกดติดตามเด้อค่ะ สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆค่ะว่าต่อไปนี่มันสิเป็นจังใดเด้อค่ะเด้อ ก็ชวนชมชวน กด ไลค์กดแชร์เลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆคนเด้อค่ะเด้อฮักนะสวนทุเรียนภูลังกาบึงโขงหลงสวัสดีค่ะ